สูตรการตลาดที่เจ๋งที่สุดในโลก และข้อผิดพลาดที่คนทำกันเยอะๆ พูดเรื่องข้อผิดพลาดก่อนดีกว่า ก่อนที่จะ
อยากรู้กันไหมให้แชร์
อ่าอ่าใช่ใช่ข้อนี้แพงมาก ข้อนี้คุณรู้ไหมคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ พวกสื่อก็ยังยังไม่ get คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นเน็ตไอดอลก็ยังไม่ get เขาไม่ get ข้อนี้ ข้อนี้เอาให้ชัดเจน ข้อนี้ผมอยากจะให้คุณเนี่ยโฟกัสเลยนะ ข้อนี้ข้อสี่เนี่ย มันเป็นการตลาดที่เจ๋งที่สุด และคนส่วนใหญ่ยังไม่ get ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็จะสอนคุณเรื่องของอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว สี่ พี อะไรของเขาใช่ป่ะ สี่ พี อะไร Product Place
Product
ใช่
Place
Product Place Promotion ใช่ไหมใช่ไหมใหม่ <laughs> ใหม่รู้เรื่องนี้เยอะ ใช่ <laughs> ป่ะ ถ้าใครถ้าใครผมบอกผมสอนการตลาดอันดับหนึ่งเลยที่คุณต้อง get โอเคเปล่า ถ้าไม่ get ข้อนี้เนี่ยคุณออนไลน์คุณไม่ จะไม่รุ่งนะครับ แล้วก็ทำอะไรทำการตลาดก็จะไม่ไม่ จะจะยากจะยากมาก แล้วมันมันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ผมสอนมาแล้ว เพราะฉะนั้นข้อสี่โคตรสำคัญ พูดพูดเดี๋ยวก่อนที่จะสรุปมาเป็นข้อสี่ผมบอกได้เลยว่าคนพลาดเรื่องไหนมากที่สุดในการทำการตลาด เขาพลาดเขาคิดว่าการทำการตลาด คือการ หว่านแห ให้ถึงคน ที่เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้ พวกนั้นเขาจะคิดอย่างนี้ เขาจะคิดยอดวิว เขาจะคิดหว่านแหเอาคนเยอะที่สุด เขาจะคิดแบบนี้ และผมบอกเลยว่านั่นคือข้อผิดพลาดอันดับหนึ่ง อันนี้ confirm โดยโทนี่โรบินส์ โทนี่โรบินเขาสอนเรื่อง business mastery นะครับ การทำทำทำธุรกิจ แล้วก็มีลูกศิษย์ของเขาที่เก่งๆ มาช่วยกันสอนเยอะแยะมากมาย แล้วทุกคนสรุปมาแบบนี้หมดเลยว่า ข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งของคนทำการตลาด ก็คือ หว่านแหให้ถึงคนเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ รับรองเจ๊ง รับรองเหนื่อยเขาเขาไม่มีคือเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันฉันฉันไม่ฉันไม่สนใจเลยใคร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 ที่ใครใครก็ได้เท่ากันหมดนับหนึ่งหมดเลยนะจะต้องไปถึงรากหญ้าเขาจะพูดคำนี้ ต้องไปถึงรากหญ้าต้อง แล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์แปลว่าเขาต้องปรับกลยุทธ์ละเขาต้องปรับกลยุทธ์ให้มันแรงที่สุด ต้องให้มันถึงถึงคนเอ่อที่ ไม่รู้แหละเมื่อที่มันจะต้องคือในเมืองนอกมันจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิด เขาก็ใช้คำว่า lowest common denominator ก็คือตัวหารที่ต่ำสุด เข้าใจคำนี้ป่ะ ตัวหารต่ำสุดคือเขาต้องใช้คำอะไรที่มันแบบเรียกคนที่มัน ระดับต่ำที่สุดมาให้ดูเยอะที่สุดตัวนี้เยอะได้ แต่คนพวกนั้นอาจจะไม่ใช้ฐานลูกค้าคุณเลยก็ได้ ถ้าคุณขายของที่มันแบบ มีราคาหน่อย คุณจะไม่จำเป็นต้องไปถึงคนแบบนั้น จริง ๆ คนแบบนั้น คนที่ไม่มีตังค์เขาเข้ามาเขาอาจจะด่าคุณก็ได้ จริงๆผมโดนด่าประจำอ่ะไม่ <laughs> <laughs> คุณรู้ไหม วันนั้นนะนี่วันนี้ ต้องเล่าให้ฟังเพราะว่าพวกคุณเนี่ย หนึ่งจุดสี่ เค ผมบอกเคล็ดลับเลยนะ ฟังดีๆ I am not for everybody คุณต้องพูดคำนี้ได้ I am not from for I am not for everybody ฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน
แรงมาก
I am not for everybody.
พูดตามนี้เลยว่าฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน
ฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน
ฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน
เออเขียนด้วยฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน เออมันทำให้คุณ exclusive เว้ยมีคนฉันเลือกคนเว้ยข้อนี้แพงมากนะเขาสอนกันในแบบ ต้องแบบมี marketing mind เลยคุณจะต้องเป็น market หัว marketing ระดับสูงๆเลยแล้วต้องใจแข็งด้วยต้องเก่งด้วย น้อยคนในเมืองไทยจะสอนได้และทำได้แบบผมผมบอกได้เลยถึงแม้บางคนเขามาสอนแต่เขาไม่เขาไม่มี backup เพราะเขาเองยังทำไม่ได้ แต่ผมทั้งสอนได้และทำได้ด้วยแล้วผมบอกเรื่องข้อนี้มันเป็นเป็น marketing secret เลยเป็นความลับของการตลาดเลย You are not for everybody ของฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน เข้าใจเปล่า บางคนไม่ใช่สำหรับอ่ะผมยกตัวอย่าง ก่อนที่จะสรุปเป็นข้อสี่นะข้อข้อสี่ยังไม่สรุปนะแต่ข้อนี้คุณพูดไปก่อน เขียนเป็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 นเอ่อเป็นคาถาสำหรับคุณเลยแล้วผมจะอธิบายค่อยๆอธิบายนะว่ามันหมายความว่าอะไรยกตัวอย่าง ฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน ยกตัวอย่างประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมมีสองอาทิตย์อะสองอาทิตย์ที่แล้วผมมีเขียนคำหนึ่งเขียนคำแบบไม่ได้มีภาพไม่มีอะไรเลยนะเขียนลงไปใน Facebook แล้วบอกว่า บอกว่าเออ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าทำไมในเพจนี้มีแต่คนน่ารักน่ารักมีคุณภาพ นั่นเป็นเพราะว่า คนที่เป็นพวก เอ่อไม่น่ารักปากเสีย ใช้ใช้คำรุนแรง โดนผมแบนและรีลีสออกไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเพจของบัณฑิตไม่ใช่สำหรับทุกคน ผมไม่เน้นยอดตามผมไม่จำเป็นต้องว่าหกล้านคนสิบล้านคนแล้วกูทำเงินไม่ได้ไม่ใช่ เพจของผมเลือกคน เพจของผมเลือกคนและคุณสินค้าของคุณควรจะเลือกคนตัวคุณเองควรจะเลือกคน สิ่งที่มันมีจุดยืนสิ่งที่เลือกคน มีเสน่ห์ จำไว้ สิ่งที่มันแบบว่าสำหรับทุกคนใครมาก็ได้ เหมือนกับผู้หญิงผู้หญิงที่แบบว่าใครมาจีบได้หมดเลยรับสายหมดเลยคุณจะอยากจีบผู้หญิงคนนั้นไหม จริงป่ะ หรือว่าผู้ชายคนไหนอะผู้ชายคนไหนที่แบบว่า เออ ไม่มีไม่เลือกเลยผู้หญิงไม่หญิงผู้หญิงสวยไม่สวย ฉันไปเที่ยวด้วยหมดเลยฉันไปเดทหมดเลย คุณจะสนใจไหมผู้ชายแบบนั้น ไม่น่าสนใจเลยใช่ไหมครับไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดแบรนด์ของคุณเองให้คนแย่งหาคุณนะ จำคำนี้ไว้ I ฉันไม่ใช่สำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นสรุปนะข้อสี่กลยุทธ์การตลาดที่เจ๋งสุด คือการ รวบรวม คนที่ใช่ แล้วเอาคนที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด
โอ้โห
เข้าใจเปล่า นี่
แรงมาก
จริง อันนี้อย่าให้ใครเขารู้กันเยอะนะเว้ย จริงๆหยุดแชร์ได้แล้วนะ
งั้นช่วยแชร์กันหน่อย
<laughs> หยุดแชร์ได้แล้วนะเดี๋ยวมันไปถึงถึงอะไรแต่เขาก็ไม่เชื่อเราอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ไปเน้นยอดวิวขอขอคนตามเยอะๆ คุณรู้ไหมผมไม่เคยสนเลยอ่ะไม่เคยไม่คือก็สนบ้างคือจริงๆก็สนบ้างนะแต่ไม่ได้กูสนยอดยอดขายมากกว่าเข้าใจป่ะแต่จริงๆจริงๆก็ไม่ค่อยได้สนใจด้วยนะ
จริง สอนยอดขาย
พูดตรงๆผมผมผม
ไม่เคยเห็นตอบได้เลย
จริงๆผมก็ไม่เคยสนใจยอดขายเหมือนกันนะพูดพูดไปพูดมาผมสนยอดความสุขมากกว่าแล้วจริงๆแล้วนะ
จริง confirm ค่ะ
จริง ไม่แต่ว่าในในกรณีนี้ผมต้องสอนยอดขายพวกคุณไงแต่แต่แต่ในตัวผมแล้วเนี่ยบางทีไม่ได้มามองบอกตรงๆนะไม่รู้ด้วยว่ายอดขายคืออะไร
Confirm
<laughs> จริงๆ
เวลาถามก็จะบอกว่าพี่ไม่รู้ เดี๋ยวเช็คก่อน
<laughs> จริงก็ก็มีความสุขอยู่แล้วทุกวันน่ะบางทีถ้าไปเช็คเดี๋ยวไปเจอคำตอบลูกน้อง <laughs> เดี๋ยวเขาจะตอบว่าเออนั่นไม่อยากไม่อยาก <laughs> ส่งไม่ทันเออเพราะฉะนั้นการตลาดคือการมาหาคนที่ใช่เข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้น คุณสังเกตนะ ในเพจของผมเนี่ย มีคนตามแค่ประมาณเอ่อคนตาม follow นะประมาณ เก้าแสน กว่าคน ซึ่งจริงๆเนี่ยดารามีเยอะที่ที่คนตามเยอะกว่าผมเยอะสามล้านเอ่อหลักล้านอ่ะมีหลายคนเออแต่ผมมั่นใจเลยเพจผมทำเงินได้เยอะกว่าไม่รู้กี่เท่า เพจผมทำเพจผมทำเงินได้ เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศอะถ้าในในในคือทำเงินคนเดียวเลยไม่ไม่ไม่อยู่ในไม่ต้องไปขอสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วผมแนะนำเลยคุณไม่ต้องขอสปอนเซอร์ถ้าคุณทำตามสูตรที่ผมสอนยังไงไม่ต้องขอสปอนเซอร์จริงๆขอสปอนเซอร์นี่เหนื่อยนะถ้าใครเคยไปขอสปอนเซอร์นะ หรือรอสปอนเซอร์มาจ้างมีคนมีก็มีแบบนี้เหมือนกันพวกเน็ตไอดอลสมัยใหม่จะชอบรอสปอนเซอร์มาจ้างรอรอผมจะบอกเลยว่ามันเหนื่อยกว่าที่คุณคิดเยอะ ถ้าคุณทำแบบที่ผมสอนคือ เขาผลิตเงินเองคือเดี๋ยวนี้มันไม่ต้อง คือกว่าจะคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเวลาคนขอสปอนเซอร์ หรือว่าเขามาติดต่อเข้ามาจะเอาจะมาโฆษณาเพจผมเงี้ยเขาจะแบบว่าอ้าวเขาก็จะให้เอเจนซี่ติดต่อเข้ามา เอเจนซี่ก็บอกอ้าขอ rate rate เท่าไหร่บอกมาหน่อยดีว่าคุณบัณฑิต rate เท่าไหร่พอผมบอก พอถ้าเกิดเราเราให้ rate เขาไปเขาก็จะอ่าผู้ใหญ่อนุมัติก่อนแล้วก็ไปถึงผู้ใหญ่ก็หายไปแม่งเดือนหนึ่งแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันต่อรองกันไปว่าเงินแค่สี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยนะ ผมพูดคำเดียวในไลน์ก็ในไลฟ์ก็ได้แล้วสี่หมื่นห้าหมื่นไม่จำเป็นต้องคือแค่หายใจออกมาเป็นก็เป็นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเหนื่อยขนาดนั้น
หายใจนี่ถ้าถอนหายใจทีเป็นล้านเลยนะ หายใจทีละสี่ห้า
<laughs> ก็มันไม่มันมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยว่า สูตรนั้นไม่ work สูตรที่จะไปขอสปอนเซอร์แล้วแล้วสปอนเซอร์ต่างๆเริ่มจะรู้ โมเดลนี้นะเมืองนอกใช้ไม่ได้แล้วนะโมเดลนี้เมืองนอกเริ่มจะไปแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวไว้เลยถ้าเกิด อย่าไปคิดเรื่องว่าต้องเออแล้วฉันคนยอดวิวเยอะๆแล้วจะขอสปอนเซอร์นี่เป็นโมเดลที่ มักจะใช้กันในเอ่อ อะไรอะเน็ตไอดอลสมัยใหม่ยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้อินฟลูเอนเซอร์เขาจะใช้กันซึ่ง ผมบอกได้เลยเดี๋ยวจะอดเดี๋ยวระวังเดี๋ยวจะไส้แห้ง จะเหนื่อยและไส้แห้ง มาทำแบบผมดีกว่าสนใจยอดความสุขดีไหม ยอดขายนี่คือมันดูแลตัวมันเองอยู่ยอดขายนี่กูรู้ว่ามันเยอะมาก ไม่ไม่เดือดร้อนแล้วยังไงก็รวยละแต่ว่าผมสนใจแค่ยอดความสุขตัวเอง ผมอยากให้คุณเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจำไว้อ่ะผมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งต้องข้อนี้เจ๋งมากเลย คุณรู้ไหมว่าทำไมผมต้องแบน and delete คนอาจจะถามว่า อาจารย์ปล่อยเขาไว้ไม่ได้เหรอ ก็ให้เขามาตามตามไปแหละ อ่ะสมมุติว่าเขามาคอมเมนต์ อ่าผมแนะผมสอนพวกคุณเลยนะเพราะว่าคนที่ทำออนไลน์เนี่ย คนที่ทำออนไลน์เขาจะ อะไรอ่ะเขาคิดว่าเขาต้องไปโต้เถียงไปตอบโต้ เขาคิดว่าเขาต้องไป ทำให้เขาเข้าใจ เขาต้องคิดว่าต้องไปตอบทุกคน ต้องคิดว่าต้องไปตอบไอ้พวกที่ negative ลบๆคือบางทีเราแค่สังเกตคอมเมนต์เราก็รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าของเรา สังเกตคอมเมนต์ก็รู้แล้วว่าสติปัญญาเขาอยู่ที่ที่ไหน เรารู้ คือบางคนผมไม่ได้ delete ทุกคนนะคือบางคนแค่มาบอกว่าเขาแค่แบบอะไรอ่ะ เอ่ออาจจะอาจจะเป็นคำถามจริงๆที่มันดูอาจจะดูเชิงท้าทายหน่อยนึงแต่มันไม่ได้ลบอะไรผมก็เราก็ให้ทีมงานไปตอบให้มันทำความเข้าใจให้ชัดเจนใช่ไหมแต่มันจะมีบางประเภทที่แบบว่า ใช้คำหยาบสุดๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่ลกตาสำหรับคนที่เข้ามาในเพจของคุณ เข้าใจหรือเปล่า คุณห้ามอะไรอะในเพจของคุณเนี่ยห้ามให้ขยะมาอยู่ในเพจของคุณ เข้าใจหรือเปล่าอย่าให้คนที่เข้ามาในเพจของคุณเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ดีอ่ะ เข้ามาในทำไมทำไมมีคอมเมนต์ลบๆอย่างนี้ แล้วเขาจะไม่อยากเข้าเพจเรา ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กลายเป็นว่า คนเหล่านั้นมามาใส่ยาพิษ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย พอคนที่เข้ามาใหม่เขาเห็นคอมเมนต์บวกบวกเก้าคอมเมนต์แต่มีคอมเมนต์ลบหนึ่งอัน มีคอมเมนต์ลบลบหนึ่งคอมเมนต์ แล้วไอ้ไอ้หนึ่งคอมเมนต์เนี่ยกลายเป็นไปใส่หยอดยาพิษความสงสัยให้กับคนบวกบวกอีกนี่เป็นการสกรีนคนออกเข้าใจป่ะนี่เอ่อผมเอ่อในเพจของคุณเนี่ย คุณต้องคิดอย่างนี้นะว่ามัน มันคือบ้านของคุณ ถ้าใครเข้ามาในบ้านของคุณเนี่ย แล้วมาทำอะไรลกๆเละๆเทะคุณจะให้เขาเข้าบ้านอีกไหมลกเละเทะหมายถึงว่าคอมเมนต์แย่ๆคอมเมนต์แบบไม่ได้ อะไรอ่ะไม่ได้เรื่องไม่ได้ไม่ได้ใช้สมองแล้วก็ไม่ ไม่ได้สร้างสรรค์ แต่ว่ากะ เรารู้ละมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ฐานลูกค้าคุณคิดแค่เนี้ย รักนะ แต่เราไม่ต้องแต่งงานกันดีกว่าแบน delete เข้าใจป่ะเรายังเป็นคนมีเมตตาอยู่ เราไม่ได้บอกเกลียดชังใครนะ แต่คุณไม่ต้องไปโต้เถียงไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแก้ตัว เพราะเรารู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ จำการตลาดได้ไหมเมื่อกี้นี้กฎการตลาด ที่เมื่อกี้บอกการตลาดกฎการตลาดที่เจ๋งที่สุด เรารู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ก็ขอบคุณเขาขอบคุณที่เยี่ยมชมนะครับ รักนะ แบน delete มันไม่ได้เราเกลียดไม่ได้เกลียดชังเขานะเวลาเราแบนใครกับ delete ใครเราไม่ได้เกลียดชังเขา แต่ผมรู้เลยนะว่า แฟนเพจของผมโดนใจสุดๆวันนั้นนะที่ผมมาประกาศเขียนบอกว่า คุณรู้ไหมว่าทำไมเพจผมไม่ค่อยมีคอมเมนต์ลบๆไม่มีเลยด้วย ไม่มีคอมเมนต์ลบๆไม่มีการต่อสู้กันในเพจของผมไม่มีการมาเถียงกันอะไรในเพจของผม เพราะผมแบน delete หมดเลย เพื่อที่ใครเข้ามาในบ้านผมจะได้สบายใจ คุณรู้ไหมว่าผมโพสต์คำนั้นลงไปแป๊บเดียวนะคอมเมนต์ ดีๆโอแบบคอมเมนต์ตื่นเต้นคอมเมนต์ ชื่นชมเต็มไปหมดเลยแล้วแชร์ด้วย เพราะว่า โลกนี้โหยหานะผมบอกได้เลยโลกนี้โหยหาคนที่มีจุดยืน โลกนี้โหยหามากคุณไม่จำเป็นต้องเป็น for everybody จริงๆการตลาดที่แย่ที่สุดเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ เวลาผมเอ่ออันนี้สอนกันมาในคอร์สสัมมนาการตลาดที่ผมไปเคยไปเรียนมา เขาบอกว่าถ้าใครพูดคำนี้คือมึงเจ๊งแน่ ถ้าถ้าเราถามเขาบอกว่าอ่ะไหนบอกมาเด้ฐานลูกค้าคุณอ่ะคือใคร ไหนบอกมาเด้ถ้าเขาตอบมาบอกว่าก็คือทุกคนนั่นแหละ คุณรู้ได้เลยแม่งเจ๊ง ข้อนี้สอนกันในคอร์สการตลาดแบบคอร์สการตลาดแบบ สัมมนา จากคนที่สำเร็จจริงๆอ่ะคนที่ทำมาจริงๆเพราะอะไร if you ถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นของทุกคนถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นของทุกคน คุณเป็นของ คุณไม่เป็นของใครเลย เข้าใจป่ะ If you are for everybody you are for nobody คุณไม่เป็นของใครเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีจุดยืน ถึงจะดึงดูดคน เพราะคนมันโหยหาว่ากูแหละชอบคนแบบนี้แหละกลัวแบบนี้เลย แบบนี้แรงมากกว่าที่คุณแล้วคุณจะดึงดูดคนมากกว่าแทนที่ต้องไปแบบ อ่าแล้วถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณจะต้องลดราคาแล้วคราวนี้ คุณจะเป็น F for everybody ไม่มีจุดเด่นอะไรเลยไม่มีความเสน่ห์อะไรเลยเขาเขาก็คนไม่มีเสน่ห์ไม่มีฐานแฟนเขาทำไงลูกค้าก็ไปหาของที่ถูกกว่าก็เท่านั้นเอง เขาเขาเขาไม่มีเขาไม่ได้รักคุณนะเขาไม่เขาไม่ไม่ได้ไม่ได้มีสายสัมพันธ์อะไรกับคุณเขาไม่ได้ผูกพันกับคุณเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณในออนไลน์คือสร้างความสัมพันธ์และมีจุดยืนอย่างชัดเจนและใครไม่ใช่ ก็ก็ส่งความรักให้เขาแต่ ban and delete บอกไม่ต้องดูแล้วนะเพจฉันนะเธอไม่ต้องมาดูเข้าใจป่ะผมทำประจำคุยกันคือเวลาคุณสังเกตว่าคนออนไลน์มันจะเนื่องจากไกลตัวเขาจะใช้คำหยาบมากเลยบางทีเราไม่ต้องการคนแบบนั้นให้มันเกะกะในเพจของในช่องของคุณ คุณไม่ต้องการคนที่เข้ามาบ้านคุณแล้วอีกหน่อยใครอยากเข้ามาบ้านคุณอ่ะถ้าเกิดคุณปล่อยให้คอมเมนต์แบบนั้นมันเละเทะอยู่ในบ้านของคุณเข้าใจหรือเปล่า และสิ่งที่ผมสอนวันนี้มันคืออะไร มันทำให้คุณมั่นใจขึ้นถูกป่ะเวลาคุณมั่นเวลาคุณเอ่อเวลาผมสอนอย่างนี้คือเออกูแบนคนได้ด้วยเหรออ๋อกูไม่ต้องนั่งทนฟังเหรออ๋อกูไม่ต้องนั่งแบบว่าไปนั่งเถียงกับมันเหรออ๋อกูไม่ต้องไปนั่งแบบเอ่ออะไรอ่ะ
เก็บมาคิด
เออไม่ต้องเก็บมาคิดอ่ะคือเออจริงด้วยผมไม่เก็บมาคิดเลยนะครับคือแบบใจร้ายมากเลยอ่ะเป็นผู้ชายอบอุ่น <laughs> ผู้ชายเยือกเย็นวันนี้เป็นผู้ชายเยือกเย็น <laughs> เวลาเวลานะเวลาคุณเดียวเรื่องนี้มันคือเรื่องธุรกิจละ โอเคคุณต้องรันเพจของคุณเหมือนเป็นธุรกิจ ใครมาทำอะไรสกปรกรกไรเทสในร้านของคุณคุณยอมให้อยู่ได้เหรออ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะลูกน้องเก็บปาดกวาดออกไปหมดมันคือธุรกิจอย่างหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเดินเข้ามาเขาอี สกปรกจังที่นี่ไม่เข้าแล้ว เข้าใจเปล่ามันคือธุรกิจ you have to run มันเหมือนธุรกิจมันคือบ้านของคุณเราต้องการให้ทุกคนที่เข้ามาในบ้านของคุณรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจนะครับเพราะฉะนั้น เวลาคุณแบน and delete ใครไป ก็ ทำใจเยือกเย็นนิดหน่อยไม่ต้องมาคิดมาก มันเหมือนกับว่าเออโอเคสักขยะเข้าบ้านปุ๊บปุ๊บไปบีดออกไปดีดออกไปดีดออกไปขยะเข้าบ้านอ่ะคนนี้ไม่ใช่ฐานลูกค้าฉัน รักนะจ๊ะบ๊ายบายเอาออกไปรักนะจ๊ะบ๊ายบายเอาออกไป คือเรารักคนได้แต่ไม่ต้องแต่งงานกับทุกคน เข้าใจเปล่าคุณรักคุณรักคนได้แต่แต่งงานกับคนเดียว <laughs> แต่งงานกับคนประเภทเดียวเข้าใจเปล่าเราไม่ได้เกลียดชังใครนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้สำคัญมากเพราะมันจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและไม่ต้องมาเก็บมาคิดอะไรทั้งสิ้นผมนี่ไม่เคยเก็บมาคิดเลยนะใครมาด่าผมยังไงช่างมันมันมีข้อมูลคอร์สนี้นะพันล้านออนไลน์นะผมเอาข้อมูลใหม่ๆเด็ดๆของอเมริกาที่ใครยังไม่เคยรู้เลยผมรู้เลยว่าแม่งทำเงินกันแบบนี้เหรอแล้วนี่คือนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วผมทำมาแล้วเอ่อมันเป็นคำนี้คำใช้คำว่า mediapreneur Mediapreneur มันเป็นวิชาที่แบบ มันแบบวิชาขั้นสูงไงเมืองไทยยังไม่มีใครสอนนะ
เจ้าของสื่อ
เออคุณเป็นเจ้าของสื่อที่ทำเงินน่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวนี้สื่อไม่ทำเงินแล้วนะครับผมบอกไว้เลยปีหน้าไม่เกินปีหน้านะสื่อคือขาดทุนกันหมดอ่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราอ่ะคือเจ้าของสื่อคุณต้องคิดกับตัวเองเป็นเจ้าของสื่อแต่เป็นเจ้าของสื่อ ที่ทำเงินได้ในเพจตัวเอง ไม่พึ่งยอดวิวไม่พึ่งสปอนเซอร์แต่ฉันยอดไม่ยอดวิวไม่เยอะแต่ว่าทำเงินได้เพราะอะไรเพราะคุณสกรีนลูกค้า คนที่ไม่ใช่ออกไปหมด โอเคป่ะคนที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด แต่ว่าข้อนี้ผมจะต้องสอนให้พวกคุณเนี่ยคิดกับตัวเองเป็นเจ้าของสื่อ ที่เป็นที่มีธุรกิจของตัวเอง โอเคไหมเป็นเจ้าของสื่อที่มีธุรกิจของตัวเองภาษาอังกฤษเรียกว่า mediapreneur คุณเขาจะจำไว้เลยว่าพวกต่อไปเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยขาลงหมดนะ สิ่งที่ผมสอนนี่คือขาขึ้น รีบเรียนไปเลย คอร์สนี้มันชื่อคอร์สพันล้านออนไลน์เอาข้อมูลเด็ดๆไม่เคยสอนที่ไหนเอามาสอนคุณ คุณจะต้อง
เคยสอนที่พรีเมียมโปรแกรมเท่านั้น
เรียกว่า เออ
อ่า เดี๋ยวนะ
อ่าเดี๋ยวอ่าโอเคต่อ
อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคโอเคอ่า
ฮึบ เคยสอนที่พรีเมียมโปรแกรมเท่านั้น ซึ่งพรีเมียมโปรแกรมคือหลักเจ็ดหลักนะคะแต่ว่าตอนนี้จะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนผ่านคอร์สพันล้านออนไลน์
อืม อืม
ซึ่ง อาจารย์จะสอนแบบสดๆนะ เจอตัวอาจารย์เป็นๆสองวันเต็มนะคะ
อืม
กับการให้คุณได้มีเวิร์กช็อปได้ลงมือทำ และจะบอกว่าไม่เกี่ยวว่าคุณวันวันนี้คุณจะมีกี่ไลค์
อืม
มีคนดูเท่าไหร่ ไม่เกี่ยว
อืม
แต่ว่าหลายคนค่ะ ที่มีคนไลค์เพจแค่หลักร้อย แต่สามารถเริ่มเริ่มต้นน่ะด้วยรายได้หลักแสน ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นมาทำทำทำมาเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นหลักล้าน ซึ่งพวกเราทำมาได้
อืม
และคนที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้หนึ่งปีที่แล้ว วันนี้ของปีที่แล้วนะคะ มีเงินในบัญชีไม่ถึงหนึ่งแสนบาท
จริงเหรอ
จริง
ว้าว
แต่ไม่เคยบอกอาจารย์
อืมนั่นน่ะดิ
เดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้เข้าใกล้
<laughs> ทำไมอ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนกีดกันคนเรื่องเงินนะเออ
ล้อเล่น แต่ว่าเราก็ต้องรู้สึกว่าเรามีไง เราก็ต้องรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลานะคะ
อืม
และได้เอาวิชาที่อาจารย์ถ่ายทอดให้เนี่ย มาทำจนวันนี้มันเปลี่ยนชีวิตเป็นสิบกว่าล้านอ่ะ พวกคุณก็ทำได้นะคะ มาจากคนไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งหลักจิตวิทยา ทั้งกระแสโลก เอามาจากผู้ผู้ที่แบบเศรษฐี มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ที่อายุน้อยที่สุด
อืม
ชื่ออะไรนะคะ
ไคลี่เจนเนอร์
อ่าไคลี่เจนเนอร์ก็จะเอามาให้ในคอร์สนี้ด้วย
อืม ใช่
เนาะ แล้วก็
ต้องมาบอกคุณเลยว่าเขาทำยังไงถึงได้รวยเร็วขนาดนี้
อืม
คือเราคุณไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าเออเดี๋ยวจะต้องรวยเหมือนไคลี่เจนเนอร์ไม่จำเป็น เอ่อแค่ หนึ่งส่วนสิบของเขาก็โอเคแล้วนะ
หนึ่งส่วนร้อยก็ยังโอเคเลย
<laughs> หนึ่งหนึ่งส่วนร้อยก็โอเคแล้วนะก็
เขาสามหมื่นล้านนะคะ
เออ
เออแล้วก็นอกจากรวยแล้ว แล้วก็ยังทำให้ชีวิตคนอื่นดีด้วย
ใช่
และไม่ใช่มาเร็วไปเร็วแต่อาจารย์จะสอนวิธีทำให้คุณอยู่ยงคงกระพันยั่งยืน
อืม ใช่
ไม่ใช่แบบบางคนกลัวว่าเฮ้ยมันจะมั่นคงไหม มันจะยั่งยืนไหม
อืม
มันมีเทคนิคบางอย่างที่อาจารย์ทำมาแล้วกี่ปีแล้วนะคะ
อืม
เจ็ดแปด ปีแล้วอะ
อืม
แล้วเอามาสอนพวกเราต่อ
เวลาคุณเนี่ยสร้างข้อห้าที่ผมจะบอกนะ ที่สิ่งที่เรียกว่า personal brand ถ้าคุณสร้างข้อห้าซึ่งผมก็จะสอนเอ่อในคอร์สนี้ด้วยเอาแบบ ขั้นสูงสุดๆแต่ว่าให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆถ้าคุณรู้จักวิธีการสร้าง personal brand คุณไม่ต้องกลัวการแข่งขันจากที่ไหนเลยคุณไม่ต้องตัดราคาเลยเรื่องตัดราคานี่มันเป็นเรื่องเรื่องที่ห้ามทำเลยอ่ะคุณลูกศิษย์ผมห้ามทำเลยตัดราคากันเองนี่มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องมันเป็นการตลาดที่ไม่ต้องใช้สมองอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นอะไรที่ แม่งใครไม่ต้องคิดก็ใช้เนี่ย ยอมคนบางคนเนี่ยคู่แข่งคุณน่ะยอมตัดราคายอมยอมเจ๊ง ยอมเจ๊งเพื่อที่จะเอาชนะคุณน่ะ ใช่แล้วก็ตัดราคาก็เจ๊งกันหมดอ่ะเข้าใจแล้วก็ทำให้ของดูดูโลด้วยพอตัดราคามันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ ของดูถูก คนไทยชอบทำในเมืองนอกคนไทยก็ชอบตัดเวลาร้านอาหารไทยในเมืองนอกชอบตัดราคากัน ชอบจริงๆร้านอะข้ออะไรอะ วัสดุต่างๆของร้านอาหารไทยอะแพงกว่าชาวบ้านเขาด้วยแพงกว่าอาหารญี่ปุ่นอีกแพงกว่าอาหารเกาหลีอีกแต่ตัดราคากัน แล้วก็ใช่ป่ะตุ้ม เขาตัดราคากันแล้วก็ทำให้อาหารไทยเนี่ยยิ่งดูเกรดต่ำลงเรื่อยๆอะไรที่ราคาต่ำมันก็จะดูเกรดต่ำด้วยเพราะฉะนั้นคุณห้ามตัดราคาเวลาคุณแต่ว่าถ้าผมจะสอนในคอร์สนี้เนี่ยสอนทำยังไงก็ได้ที่มันเป็นเกราะกำบังอ่ะไม่มีใครมาตัดคุณไม่จำเป็นต้องไปห่วงเรื่องราคาด้วยซ้ำไม่ต้องไปตัดราคากับใครไม่ต้องไปแข่งกับใครแต่คุณแค่สร้างแบรนด์แล้วผมบอกได้สร้างแบรนด์ที่ดีที่สุดคือสร้าง personal brand สร้างแบรนด์ส่วนตัวแล้วยังไงยังไงคุณก็ต้องทำ ยังไงก็ต้องทำ เพราะว่า มันเป็นทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่ง การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลแบรนด์ส่วนตัว จริงๆมันเป็นคนเป็นคอร์สที่สอนนักเรียนทุกคนในมหาลัยตอนนี้ เพราะถ้าคุณไม่สร้างแบรนด์ส่วนบุคคลคุณจะไม่มีใครจ้างงานคุณจะถูกตัดตัดราคาตลอดถ้าคุณทำธุรกิจก็จะถูกตัดราคาตลอดเพราะฉะนั้นจงสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลนั่นคือข้อห้า ผมแนะนำเลยคอร์สนี้นะครับมันคุ้มมากๆ
บางคนถามว่ายังไม่เข้าใจนะคะ เรียนคอร์สนี้ได้อะไรบ้าง มาจะบอกให้ฟังคือเรียนรู้โครงสร้างการผลิตรายได้ของมหาเศรษฐี
อืม อืม
สามหมื่น ล้านที่อายุน้อยที่สุดในโลก
อืมก็คือไคลี่เจนเนอร์
นะคะ อ่าการใช้สื่อสี่ช่องทางที่ใช้หาเงินนะ
อืม
ขีดเส้นใต้หาเงินไม่ได้ใช้เฉยๆ
ใช่
ใช้หาเงินได้จริง นะแล้วก็อัปเดตล่าสุดทำธุรกิจออนไลน์ที่ได้ผลและได้เงินเยอะที่สุด
อืม
วิธีการทำคอนเทนต์ที่ได้ผล
อืม
ที่สุดของปีนี้และปีหน้าเป็นต้นไป
อืม อืม
และ top ห้า เทคนิคการตลาดที่จะทำให้คุณไปได้เร็วที่สุดนะคะตอนนี้
อืม
บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเรียน คือจะบอกว่าคอร์สนี้มันรวมทุกอย่างอะทั้งการสร้างสื่อการผลิตสื่อการที่การที่สอนให้เราเป็นขายแบรนด์ตัวเองอะให้คนจำหน้าเราแล้วเราจะขายอะไรก็ขายได้
อืม
วันนี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะมีสินค้าไหมหรือว่าคุณจะมีธุรกิจไหม ไม่ว่าคุณจะมีสินค้ามีธุรกิจหรือไม่มีอะไรเลยมีเข้ามาแบบตัวเปล่าๆขออย่างเดียวขอใจและตัดตั้งตั้งใจเลยอะว่ามาเรียนคอร์สนี้อาจารย์บอกให้ทำอะไรฉันจะทำตัดสินใจแบบนี้นะ
อืม ใช่
รับประกันว่าคอร์สนี้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
อืมนะคะ